อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะโอ้โหท่ามกลางสถานการณ์โควิดหรีดก็อยากจะให้กำลังใจนะคะให้กับตัวเองแล้วก็พวกเราเพราะไหนๆเราก็ต้องอยู่บ้านเราก็มาหาอาหารอร่อยๆสร้างความสุขกันในบ้านวันนี้ขอแนะนำค่ะเป็นร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณเขามี2สาขาค่ะสาขาที่1เขาเรียกว่าสาขาอยู่ที่บรรทัดทองสาขาที่2อยู่ที่3ย่าน เอาละค่ะสั่งอาหารกันแล้วนะคะหมายเลข 0631519364 นะคะหรือว่า LINE แอดนะคะสุกี้โบราณ Facebook เจ๊หุยสุกี้โบราณนั่นเองระหว่างที่รอวันนี้หรีดมีเมนูมาฝากนะจ๊ะหอมทอด นำแป้งอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดเกลือพริกไทยผงกระเทียมนำมาผสมกันแล้วนำหอมใหญ่ที่หั่นเป็นแว่นๆชุบแป้งแบบแห้งๆแล้วก็พักไว้นะคะนำโซดาแช่เย็นไปผสมแป้งที่เหลือแล้วนำหอมใหญ่ที่พักไว้มาชุบทีละอันแล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อนทานกับน้ำจิ้มที่มีส่วนผสมคือซอสพริกมายองเนสผงกระเทียมเกลือและน้ำมะนาว สุกี้มาแล้วจากเจ๊หุยสุกี้โบราณต้องถอดแมสขออนุญาตล้างไม้ล้างมือเช็ดมือให้สะอาดสะอ้านถึงเวลาจะต้องชิมกันละมาเริ่มต้นกันชุดที่1ก่อนเขาเรียกว่าชุดหมูราคา249อันดับแรกเนี่ยต้องชิมน้ำซุปน้ำซุปของเขาเนี่ยนะคะเคี่ยวนานถึง8ชั่วโมงใสๆเชงๆเลิศเลิศเลิศมีหมูหมักโบราณแล้วก็ชุดผักบะหมี่เราก็ชอบนะนี่เลยบะหมี่หยกนะจ๊ะมาถึงชุดรวมมิตรกันบ้าง279ได้ครบทุกชนิดเลยมีทั้งหมูหมักนะคะมีทั้งไก่ปลาปลาหมึกกรอบแล้วก็ชุดผักหมักออกมาปั๊บเนี่ยพอเจอไข่แบบนี้แล้วก็ลงไปในหม้อน้ำเดือดๆอย่างนี้เลยแล้วนะจ้าลงไปเลย อันนี้เขาเรียกว่าชุดครอบครัวคุณได้ทั้งรวมมิตรและคุณได้ทั้งชุดหมูหมักราคา499มีครบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มเจ๊หุยสุกี้โบราณมีให้เลือกคุณจะเลือกแบบไหนได้หมดเลยนะคะของทานเล่นเขาก็มีด้วยนี่โดยเฉพาะเกี๊ยวทรงเครื่องของเขาเนี่ยมาถึงเปาะเปี๊ยะสวรรค์กันมั่งประมาณเปาะเปี๊ยะกระเบื้องนะคะแล้ววันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษเลยนะคะให้กับร้านเจ๊หุยสุกี้โบราณเป็นอร่อยเลิศค่ะ
โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
และท่ามกลางสถานการณ์นะคะที่เราทุกคนเนี่ยต้องประหยัดสตังค์ในกระเป๋า AIS ค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีด เจ๊หุยสุกี้โบราณ ยินดีค่ะ ที่จะจัดส่วนลดพิเศษจริงๆ ให้กับแฟนๆช่อง 3 และลูกค้าของเรานะคะ
ครับคุณหรีดสำหรับลูกค้า AIS ขอมอบส่วนลดให้ 10%ทั้ง 2 สาขาตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน เจ๊หุยสุกี้โบราณ บน My AIS App กดรับสิทธิ์ และแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ